เจ้าหวัดดีเจ้า จื่อนางแพวเนตรทิพย์นะเจ้า เป็นผู้บริหารแพวผ้าฝ้ายหรือว่าเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าบ้านเฮียนะเจ้า ก่อนอื่นเจ้าจะขอเล่าประวัติย่อๆของกลุ่มก่อนเนาะ ไปจะได้มาจะได้รวมตัวกันได้อย่างไรนะเจ้า กลุ่มทอผ้าบ้านเฮียจริงๆแล้วเป็นคนไทยลื้อแล้วก็ทอผ้าใจกันอยู่แล้วเจ้า แล้วก็พอเฮาอยากทำเป็นเชิงธุรกิจขึ้น ก็เลยซื้อหุ้นกันเข้ามาโดยหุ้นละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งคนบ่เกินหนึ่งร้อยหุ้น ก็เอามารวมตัวกันแล้วก็เป็นเงินทุนที่จะเอามาเป็นเงินทุนหมุนเวียน แล้วก็เอามาต่อยอดที่จะมาทำผลิตภัณฑ์ของเฮา เดิมทีแล้วผ้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ของเฮานี่นะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาทำจากผ้าลบ ผ้าลบน่ะเปลี่ยนแปลงมาเป็นผ้าสองใช้ ที่นี่เฮาก็เริ่มต้นจากการทำเป็นผ้าม่านนะเจ้า เป็นผ้าม่านใส่บ้าน แล้วก็เริ่มมาเป็นของตกแต่งบ้าน เป็นหมอน เบาะรองนั่ง อะไรอย่างนี้นะเจ้า ผลิตภัณฑ์ของเฮาทำมาเรื่อยๆ คนรู้จักหนักขึ้น ก็เริ่มทำเป็นเสื้อผ้า ตั้งชื่อว่าแบรนด์แพรวผ้าฝ้าย มีเสื้อของผู้หญิงของผู้ชาย มีหมอน มีของฝากของที่ระลึก มีผ้าปูโต๊ะ มีผ้าพันคอ ผ้าปูตีนอน มีผ้าม่าน มีรองเท้า มีกระเป๋า ตั้งหูก็มีนะคะ ตั้งหูที่ทำจากผ้า ผ้าพันคอตีเขาไปทำนวัตกรรมขึ้นมาก็เป็นกลิ่นตะไคร่ไหลยุง คนที่ใส่ผ้าพันคอก็สามารถที่ยุงคบได้นะ ผ้าขาวม่าก็มีเจ้า ผ้าปูตีนอนก็มีเจ้า ใครอยากได้หยังอ่ะ ของเขาทำได้หมดเจ้า อันดับแรกคือเสื้อผ้านะเจ้า อันดับสองคือหมอนของฝากของที่ระลึก อันดับสามคือรองเท้าหรือผ้าม่าน ทุกผลิตภัณฑ์น่ะ ขายได้ทุกอย่างเจ้า ช่องทางการติดต่อนะเจ้า สั่งในเพจได้เลย เพจของเขาชื่อว่าแพรวผ้าฝ้ายน่าน มีหน้าร้าน อยู่ตีบ้านเฮียนะเจ้า บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งหมู่หนึ่ง ตำบลศิลาแลง อำเภอปัว จังหวัดน่าน ใครอยากได้ของแพรวผ้าฝ้ายต้องมาตีร้านนี้ มีรับพรีออเดอร์ โรงเรียนหรือว่าส่วนราชการ จะให้เฮาไปวัดตัวเฮาออกพื้นที่โดย เบอร์โทรติดต่อนะเจ้า ศูนย์แปดเก้า แปดห้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งแปด แถมเบอร์หนึ่งนะเจ้า ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เจ็ดสาม สามหกสองเจ็ด สุดท้ายนี่นะเจ้าขอบคุณจัดหางานจังหวัดน่านตีฮื้อความอนุเคราะห์มาตลอดบ่ว่าการจดทะเบียนรับคนไปทำงานที่บ้านเปิ้นก็เคยฮื้ออบรมในเรื่องเพิ่มทักษะการทำผลิตภัณฑ์ที่ฮื้อเฮาขึ้นสู่สากลได้ และเปิ้นก็สนับสนุนเฮามาตลอดก็ขอขอบคุณจัดหางานจังหวัดน่านขอบคุณเจ้า